สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ VNP มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมอยู่ในซอยชัยพฤกษ์นะครับ ก็ผ่าน วัดชัยพฤกษ์มาลามา ผมจะไปซอยชัยพฤกษ์33แยก4เพื่อจะไป ดูสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์แห่งใหม่ ผมเดินทางมาจาก บรมราชชนนีนะครับ ก็ มาคู่ขนานนะครับ จากซอย26 24แล้วก็มาเข้าซอยชัยพฤกษ์ ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับ รถเลี้ยวมาก็เป็นซอย ชัยพฤกษ์33แยก4เมื่อก่อนนี้นี่เขาไม่มีสะพานนะครับ แต่ตอนนี้เขาสร้างสะพานข้ามคลองแห่งใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อันนี้ล่ะครับเป็นสะพานที่สร้างใหม่ สะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ ก็สะพานนี้ก็มี ปัญหานะครับมากมายเลยนะ สร้างเสร็จอยู่หลายเดือนแล้ว แต่ก็ไม่สามารถจะเปิดใช้ได้ ก็มีการร้องเรียนนะครับจากชาวบ้าน เนื่องจากว่า สะพาน เตี้ยเกินไป เรือไม่สามารถสัญจรแล้วก็เกี่ยวกับ ความไม่ปลอดภัย นะครับในเรื่อง การก่อสร้างแล้วก็พวกอาชญากรรมนะครับ แต่สะพานนี้ก็ได้เปิดใช้นะครับเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา สะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์อันนี้นะครับเขา ก็จะเชื่อม ตรงนะครับถนนบางกรวยจงถนอม แล้วก็ถนนชัยพฤกษ์ ผมมาจากถนนชัยพฤกษ์นะครับเข้าซอยชัยพฤกษ์33แยก4ครับอีกด้านหนึ่งที่จะไปเชื่อมเนี่ยก็จะเป็นถนนบางกรวยจงถนอม บางกรวยจงถนอมเนี่ยก็จะไป สามารถแยกออกไปบางกรวยไทรน้อยสะพานพระราม7แล้วก็ถนนเทิดพระเกียรตินะครับถนนนครอินทร์ทางนู้นนะ ส่วนทางชัยพฤกษ์เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็คุ้นเคยกันดีก็จะเป็น เชื่อมไปทางบรมราชชนนีคู่ขนานพิเศษศรีรัตน์แล้วก็ถนนราชพฤกษ์ ตรงนี้ก็มาเดินสำรวจดูนะครับด้านหน้าเนี่ยแหละที่เขามองดูว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่มีการคัดค้านกันอยู่ตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่รู้นะว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็ ยังเป็นเรื่องอยู่นะครับแต่ว่าสะพานก็ได้เปิดสามารถใช้ได้แล้วนะตอนนี้ เปิดเมื่อวันที่27 กรกฎาคมอย่างที่บอกนะครับ สะพานนี้ก็ชื่อว่าสะพานร่วมใจตลิ่งชันบางกรวย นะครับด้านนี้คือฝั่งที่ผมมานะผมมาจาก ชัยพฤกษ์นะครับโดยการมาทาง บรมราชชนนีแล้วก็เข้าถนนชัยพฤกษ์มาจนมาถึงซอย33แยก4นะครับก็เลี้ยวเข้ามาในซอยก็เจอสะพานเนี่ย อันนี้ก็ทำ ไว้นะครับป้องกันอันตราย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะไปผ่านหมู่บ้านนะครับหมู่บ้าน ก็คือหมู่บ้านซิตี้นะหมู่บ้านพีโน่ 2-3 หมู่บ้านนะ เดี๋ยวตอนนี้ดูสะพานเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับไปฝั่งหนึ่งฝั่งที่ ไปบางกรวยนะครับไปถนนบางกรวยจงถนอมนะครับ
เดินได้ทั้งสองฝั่ง
ตอนนี้เราก็เดินดูสะพานกันก่อน นะครับสะพานอันเนี้ยที่เขาว่ามันสูงไม่ได้ระดับถ้าเกิดน้ำมันขึ้นสูงเนี่ยเรือนำเที่ยวต่างๆเนี่ยเขาวิ่งไม่ได้ นะครับก็คืออีกหนึ่งปัญหาหนึ่ง แต่ถ้าที่ผม ขึ้นมาแล้วก็ ขับรถดูนะวันนี้ก็ ขี่มอเตอร์ไซค์มาดู นะครับก็มองเห็นว่า โค้งตรงเนี้ยนะไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าตามหลักแล้วถนนเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยให้ใช้ความเร็วนะครับมันมี ทางที่แคบนะ แล้วก็คดเคี้ยวนะครับ ตามหมู่บ้านเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยให้เราวิ่งเร็วเหมือนทางตรงๆนะฮะมันเป็นทางระยะสั้นๆซึ่งพอเห็นสะพานเนี่ยโดยมากเนี่ยหรือสะพานหรือเวลาเราขึ้นเขาอะไรพวกเนี้ยเราจะระมัดระวังโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่า ทางมันไม่เอื้ออำนวยนี่เราก็จะขับประมาณ 20-30 นะครับประมาณเนี้ย ผมพูดแบบคนนอกพื้นที่นะ ตอนนี้ผมจะเดินทางไปอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งที่จะไปเชื่อมต่อกับถนน บางกรวยจงถนอม นะครับตอนนี้ก็จะผ่านหมู่บ้านนะหมู่บ้านซิตี้ ยังไงก็ตามผมมาก่อนนะครับ สำหรับท่านที่อาจจะไม่คุ้นชินนะ อาจจะไม่เคยมาผมก็ไม่ได้เคยมานี่มาครั้งแรกนะครับ ก็ขอบคุณคุณอู๊ดนะจริงๆคุณอู๊ดก็แนะนำไว้นานแล้วแต่ผม ติดขัดแล้วก็ไม่ชินกับพื้นที่นะครับ เป็นถนนหมู่บ้านนะ ก็ผ่านหมู่บ้านนี้ไปนะครับผ่านหมู่บ้านไป เนี่ยหมู่บ้านซิตี้นะครับก็ตรงไปตอนนี้เขามีบอกนะครับก็จะมีป้ายบอกตลอดเลยนะเลี้ยวออกไปไหนไปไหนนะครับ จริงก็ไม่มีปัญหาเนี่ยเห็นป่ะด้านหน้าก็จะมีป้ายบอกนะครับก็เลี้ยวซ้ายไป นะครับเลี้ยวซ้ายไปตรงนู้น แล้วก็วิ่งตามทางไปเรื่อยๆนะครับ ด้านขวานี่ก็เป็น หมู่บ้านพีโน่แล้วก็เลยไป ก็บางส่วนก็ตัดบ้างนะครับที่มันเป็นทางตรงนะบางทีเพื่อนๆก็มาก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับ ก็ตัดเอาไปบ้างอันนี้มาถึงนี่เลยครับวิ่งมาเรื่อยๆก็จะมาเจอกับถนน บางกรวยจงถนอมนี่แหละครับเส้นนี้ สำหรับท่านที่อาจจะคุ้นชินนะครับตรงนี้นะ ด้านนู้นนะครับ มาจากพระราม7ออกไปพระราม7ได้นะ ไปพระราม7นะครับไปนครอินทร์ไปบางกรวยไทรน้อยเนี่ยนะออกไปเดี๋ยวก็เจอทางแยกนะครับเจอทางแยก ไปบางกรวยไทรน้อยไปสะพานพระราม7ไปถนนเทิดพระเกียรตินะครับนี่คือซอยที่ผมออกมานะครับอันนี้สมมุติเรามาจาก พระราม7นะครับ ผ่านอำเภอบางกรวย แล้วก็โรงพยาบาลบางกรวยนะครับ ถ้าเกิดมาทางด้านนี้ด้านทางถนนบางกรวยจงถนอมก็ ผ่านอำเภอบางกรวยมานะครับที่ว่าการนะก็มองซ้ายมือนะครับก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้าน ทางเข้าหมู่บ้านซิตี้อะไรพวกเนี้ยนะครับเขาเขียนไว้เนี่ย มีรถสองแถวเนี่ยก็วิ่งกลับทางเดิมที่ผมมาเนี่ยแหละ นะครับเดี๋ยวย้อนกลับให้ดูสักนิดนึง จริงก็ไม่ยุ่งยากนะครับพอขับเข้ามาเนี่ยมันก็ตามทางนะครับ มาผ่านหมู่บ้านฟีโน่ด้านซ้ายแล้วก็เตรียมเลี้ยวขวา ป้ายมีบอกอยู่สีเขียวๆเนี่ยเลี้ยวขวา ก็กลับเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านซิตี้ นะก็วิ่งย้อนทางเดิมนะครับก็มาข้ามสะพาน ท่านที่มาจากบางกรวยจงถนอมเนี่ยก็มาทางด้านที่ผมมาเนี่ยแหละ นะครับแล้วก็ข้ามสะพาน แล้วก็เรามาระวังจุดด้านหน้าหักศอกสักนิดนึง นะครับก็จะไปออกถนนชัยพฤกษ์33แยก4คราวนี้แล้วก็ไปออก ตรงนี้ก็ไปบรมราชชนนีนะไปคู่ขนาน พิเศษศรีรัตน์ไปราชพฤกษ์ ก็คราวนี้ไปได้หมดนะฮะตลิ่งชันนะไป โอ้โหไปทั่วหมดพุทธมณฑลอะไรกันนะครับไปได้หมดเลย คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะก็ขอบคุณคุณอู๊ดนะครับคุณอู๊ด ก็แนะนำเข้ามาไงผม ทำช้าไปนิดนึงนะครับไงก็ขอโทษด้วย ก็หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ